ครับ สบายดีพี่น้อง สบายดียามเที่ยงๆ พี่น้อง พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ช่องบ่าวภูไทพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีคักพี่น้องเอ้ย ข้าวเขียวอมทุ่ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าพี่น้อง แต่ฝนบ่ตก เมื่อคืนตกก็บ่แฮงพี่น้อง ตกนิดเดียวนึง ข้าวก็แห้งใกล้สิตายเลยพี่น้อง กำลังขูดมะพร้าวพี่น้อง ขูดให้หยังบัด สาวการ์ตูนกำลังขูดมะพร้าวพี่น้อง มื้อนี้มีงานหยังนี่
สบายดีพี่น้อง
มีงานหยังบัด
บ่มีงานพี่น้อง
มีแต่เฮ็ดกิน เฮาสิเฮ็ดขนมพี่น้องเอ้ย ขนมหมก
มีงานบุญปากพี่น้องมื้อนี้
เฮ็ดประมาณ 100 กว่าห่อ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ว่าสิห่อฮอด 100 หรือบ่ สมเพิ่นว่าอยากห่อประมาณ 100 กว่าห่อพี่น้อง กำลังขูดมะพร้าวเอามาแต่บ้านย่าพี่น้องเอ้ย
ข้าวก็เอามาเบิดแซง
เดี๋ยวเฮาขูดแล้วเฮาสิเป็น ไปเบิ่งเพิ่นขั่วก่อนพี่น้อง มาหมกบาด เฮาเฮ็ดนี่เฮาสิให้แบ่งให้ไผ ถ้าเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ รอลุ้นรอชมนำกัน
บ่ได้แบ่งไผแล้ว เฮ็ดกินเองข่อย
เฮาจะเมือให้ย่าบ่ หรือว่าบ่เมือก็เบิ่งนำกันพี่น้อง
บ่ให้ บ่ให้
สาวการ์ตูนบ่ให้ บ่ให้โลด
บ่ให้ไผกิน
100 อันก็บ่ให้ติ
บ่แล้ว
100 ห่อพี่น้องก็ยังบ่ให้อยู่ โพดโพเจ้านี่ กี่ทีแล้วเนาะ ตูนกำลังตำข้าวพี่น้องเอ้ย สิห่อข้าวหนมพี่น้อง
ขนมหมก
นั่นนะพี่น้อง สิให้เบิ่งหม่องมันตำ ให้ไม้ไก่ติ
ยับบ่ได้ อีหยัง
ลูกชายก็ค้างใส่อยู่พี่น้อง แม่ตำข้าวหนมหมกพี่น้อง ตำหลังจากตำแล้วพี่น้อง เฮาสิมาบดอีกเด้อพี่น้อง
ตำบ่แหลกบ่ได้ ตำให้มันแห้ง
อันนี้ แตกผึ่งไว้เนาะ
ก็ผึ่งให้มันแห้ง
แล้วก็จะใส่เครื่องบดพี่น้อง ปั่นเอา หลังจากปั่นแล้วเฮาก็สิมาผสมข้าวสาคูเขียวพี่น้องเอ้ย
สาคู
ข้าวสาคูบ่ อ๋อ ลูกชายไห้เลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ยินหยังดอก พอส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง เบิ่งต่อๆ ไป กำลังพี่น้อง กำลังเฮ็ดใจขนมหมกพี่น้อง
น้ำตาลนะบ่พอถึงละ
น้ำตาลโลนึงบ่นี่ น้ำตาลโลนึง
บ่ได้โลแล้ว ท่านได้ลงเบิดโลนึงนะพี่น้อง
เฮาคนใส่มะพร้าวพี่น้อง หลังจากเฮาขูด เฮาจะมาคั่วให้มันดำบ่ได้พี่น้องเอ้ย ให้มันเหลืองเนาะ มันเหลือง
ให้มันหอม
ให้มันหอม เฮาก็มาเฮ็ดใส่ขนมหมกพี่น้อง
คั่วหอมแล้วก็มาเฮ็ดใจ
นี่พี่น้อง เฮาใส่สาคูเขียว แล้วก็มีข้าวนำพี่น้อง ข้าวเหนียวเฮาพี่น้อง ปนกัน กำลังแช่ไว้พี่น้อง นั่นแช่ไว้
บ่ได้แม่น
บ่แม่นบ่นะ
พุ่นข่อยบดแล้ว
อ๋อ
อ้าว
อันนี้นะข้าวสาคูเนาะ
สาคู สิมาแช่หยัง
เขาหลังจากนั้นสาวการ์ตูนเราก็มาบดไว้พี่น้อง บดแล้วก็มาไว้หม่องนี้ เฮาสิผสมกับสาคูเขียวพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ปิดไว้ก่อนพี่น้องปิดไว้ก่อนพี่น้อง ผสมข้าว ยังข้าวยังสาคูบ่
ข้าวสาคูกับแป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเจ้า
เหนียว
บ่แป้งข้าวเหนียวพี่น้อง แม่นแป้งนะข้าวเหนียวแล้วพี่น้องเขามาบด
ข้าวเหนียวค่ะมาบดเอาเป็นแป้งพี่น้อง
ก็เลยเป็นแป้งปกติแป้งข้าวเหนียวก็เสื้อแป้งมาเลยเนาะ เจ้าก็บ่เสื้อแป้งมาเลย
โอ้ยข้าวเขาก็มีเขาเฮ็ดเองแล้วประหยัดงบ
อ๋อ ประหยัดงบพี่น้อง นี่พี่น้อง ลายผมจะ
ยังหลาย
เขาน่าจะอย่าใช้หมดบ่ข้าวเหนียวนะ
ทำอะไรก็เอาไว้เลย
เอาไว้เฮ็ดได้บัด ไว้ที่น้าบ่
เฮ็ดขนมข้าวต้มก็ได้
บ่หลายแล้วเนาะ
บ่หลายนี่มั้ง
มันสิได้50อยู่บ่หมดนี่ บ่ได้ดอกเฮ้ยยังสียังเขียวอยู่เนาะ ใส่อีก ใส่เกือบหมดพุ่นไปบ่
เบิดน้ำ น่ะเห็นบ่ บ่ได้คือจะเอาแล้ว
บ่ได้บ่ได้ใส่อีก
ไปใส่น้ำอีก
อย่าเพิ่งใส่หมดเด้อ
ยันพูดเนาะ
เดี๋ยวมันโผล่จะเป็นสีขาว
ยันข้าวอีกเลยข้าวแน่นอน
ขาวบ่ได้ล่ะ
บ่แล้วก็เคี้ยวหน่อยนี่
สร้างเฮ็ดเนาะคนเฮานี่ก็
บ่พอคือเก่าเลยใส่เบิดนี่
ใส่หมดบาดเดียวแล้วเนาะอันนั้นมันได้ที่เลยประมาณโลนึงเขา
คันเฮาจะคิดเท่านะเฮาก็ปั้นเอาไหมบดเอาไหม
นั่นนะประมาณโลนึงเขาเนาะถ้วยนึง
ข้าวประมาณโลนึง
ถ้ามันหอดยันบ่หอดซะ
ฮอด
หอดอยู่บ่
ไม่หมอขอได้ไปละ
ตอนสักครู่ก็เกือบโลพุ่นจ้ะเนาะตรงนึง
โลนึง
ตรงโลบ่นี่ก็เนี่ยก็พอดีกันโลกับโล
บ่ครึ่งโล
พี่น้อง กำลังจะได้พี่น้องเอ้ย กำลังสิได้ที่
ได้แล้วสามีนะผู้ถ้าผู้อยากเอาดิ
แต่มันหอมกว่านี้จังหน่อย
แต่สาวการ์ตูนอยากให้หอม
แต่มันแข็งกว่านี้จังหน่อยนะแข็ง
สาวการ์ตูนอยากให้หอมๆกว่านี้จักหน่อยพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดยากก็อยากกินเนาะพี่น้องเนาะหลายขั้นตอนโพด ขนมหมกพี่น้องเอ้ย
โอ้ยของมักสาวการ์ตูน
ของมักอยู่ที่คนชอบพี่น้อง บางคนก็บ่มักกินเนาะ แต่ว่าผู้ไทยก็บ่ค่อยมักกินปานใด นวดให้เข้ากันเนาะพี่น้องมันเป็นสีเดียวกลมๆเลยมันเป็นเนื้อเดียวกันพี่น้องมันเป็นสีเขียว
นวดให้เป็นเนื้อเดียว
อะไรลูกชายคืออยากลงนั่นวะ
ลูกชายก็อยากลงอู
ลูกชายก็อยากตกอูเลยพี่น้อง โพดโพดดื้อ เดี๋ยวเบิ่งตอนห่อเด้อพี่น้องเด้อ จอบลูกชายก่อน
ไอ้ เพิ่นว่าเฮ้ยเอ้ยเพิ่นว่า ยามันขาวนี่ก็เอากินแล้ว
แบบใหม่พี่น้องเอ้ย
แบบเก่านี่แหล้วมันเฮ็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เจียวบ่ได้เลือขาวเต็มเทื่อมอยู่ ปกติมันสีเหลือง เหลืองงามเลยปกติเห็นก็เห็น ใจมันงามอันนี้
เฮ็ดอันนี้หนูเฮ็ด หนูเฮ็ดแต่ห่อก็ยังห่อบ่เป็นแล้ว นี่ นี่ยัดเข้าก็บ่ได้
มาเบิ่งเด้อห่อนะ เป็นจักหาแจนะจักแจบัด
1 2 3 4 5
หาแจ
ห่อหนึ่งนี่อิ่มนับเอาโลด3ห่อต่อคน
ตัวใหญ่ผลบ่ได้กินปานนั้นเด้อบัดกินนะห่อใหญ่หลายนะ
โอ้ยตองขอบ
ห่อน้อยๆห่อละคำโลด
ห่อไม่ได้วะ
แม่น ใจมันน่ะสิบ่พอเนาะ
ก็บ่ใส่หลายเลย
บ่
วางหันเพราะว่าย่านอัน ย่านบ่ได้หลายห่อ บัดนี้ย่านใจบ่พออีกล่ะ
มันพอแล้ว เขาหลายก็ใจ เจ็ดห่อน้อยมันก็บ่พอแล้วเนาะ ใบตองมันใหญ่ เพิ่นห่อน้อยๆ นึง เด้อ เนี่ยครับ
มาถั่วนี่เด้อ อย่างนี้เนาะ ยาดี
อัดหัว อ๋อ
มันมีเปะตันแดนตันแดน
คนอยู่โคโก้อยู่ ลูกชายก็โพดโพนอนยามใดกลนยามนั้น
ซ้ายกลน
ผู้น้อยก็ยังคือกลนวะ
เสียงคอมัน
เสียงเจเลดเนาะ
คนละคนเจเลดเลย
บ่ได้ปกไง ยังไงเลย แล้วก็นอน ตาไปนะ มื้อนี้นอนดู
ข้าวแวะหอยไปย้อยหนึ่ง เป็นผู้ดีมาก ผู้ที่เป็นผู้เมีย
นั่นแหละเพิ่นว่าเผ็ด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 อยู่ กินแล้วเท่าบ่บุญเผ็ดเผ็ดเพิ่นว่า มาบ่ได้เผ็ดมื้อนั้นเพิ่นว่าเด้ มามื้อนั้นก็เผ็ดเพิ่นว่า มามื้อนี้ก็เผ็ดอีกแหละ
โอ้ย น้อยหนึ่งเลย ว่าเขาเพิ่นกินเด้ กินกันนะ สามคนได้กินกับพี่ซีเพิ่นนี่แหละ
เขาน่ะบ่กิน
กบสิน้อยอยู่หกตัว เห็นบ่ เห็นแล้ว
ข้อยยังบ่กล้ากินเขา ข้อยย้าน เอ้า สิ 7 เดือนแล้วเขาบ่กล้ากิน เอ้า วางหันเขาก็ผิดเท้าเฮ้ย
ไปผิดเท้าตอนไหน
วางบักหำพูน เลือดซ้าย ก็ผิดแต่ว่า มาเผามีทิ้งแล้วเขาหลับเท้าแซวแซว ว่า โอ้ย มันได้หลายเดือนนะกินว่ะ
คอแข็งเลย
บ่ได้แข็ง มันกินแล้วเป็นผื่นขึ้นยิบๆๆ ก็ เออ ตายคักแน่นี่ว่ะ มื้อสั่น
นี่พี่น้อง มันก็ได้ห้าห่อ โอ้ กว่าจะร้อยห่อนี่เป็น 3 ชั่วโมงบ่
เอา เดี๋ยวป้าแล้วก็ซอย
อ๋อ บ่ไหวสาวการ์ตูนนะพี่น้อง บ่ชำนาญ
ว่าบ่ไหว บ่เป็น
บ่
คำนี้
ข้อยกำลังว่ายุงยังจับในแก้ม บ่แม่น มด
มด
มด มด หนูยุงยังคือจับในแก้ม
เห็นแก้มดำมาจับ บ่งามก็อย่ามันเนาะ บ่ได้กินใบตองเนาะ น่ะ
บ่งามมันก็บ่
ทางนี้ อันนั้นน่ะ ทางนี้ ทางมันใบอ่อน
ทางพี้
นี่ ทางหน้าพี่ อันนั้นตอนนั้นน่ะ
เออ
เพิ่นเฮ็ดอะแตะ แตกตลอด
เลือกเอาตัวได้แตกกะทิมันใบตองบ่อ่อน ใบตองขอบ
เออ เขาเฮ็ดจังซี่บ่
หัวแล้วยังกลางๆ ได้ชูใส่เลย นี่ใส่ผล เนี่ย
เออ ก็เฮ็ดแบบแม่นนั่นแหละ นั่นแหละ
เขาเฮ็ดจังนี้เนาะ
อ่อน
คือบ่ว่าแต่เฮิงจังซะ
แค่บ่เยอะเบิ่ง
เวลาพับมันก็ง่ายกว่ากันนั่น
มันอ่อนนุ่มนุ่มกัน
นั่นไคแด่นะ
ทางกกมันก็พับเข้าไป
นะ อ๋อ ทางปลาย เอาทางปลายมัน ทางกกน่ะพับเข้าหากัน คนเคยเฮ็ดกับคนบ่เคยเฮ็ด
อ่อนเฮ้ย มันก็อ่อน
พับก็งามๆ
ตอกยาว
ตอกใหญ่เกินเนาะ
ใหญ่
แล้วก็ได้เฮ็ดห่อใหญ่ๆโลด
เลือกเอานี่เด้ ตอกนี่เด้ มันมุ่นอยู่พอดีตอก บ่สิเอาก็ได้
ก็ในเฮียน้ำใจก็ได้ ใจเทื่อหน้าเขาสิเอาถั่วเหลืองดอก เซาๆๆ อันนี้
แม่นอยู่ เคยเว้าอยู่ มันจังแซ่บ
ถั่วเหลืองดีกว่า
ถั่วเหลืองมันแซ่บกว่า
เทื่อหน้าก่อน เราเคยเฮ็ดตะกี้เขามีแต่ใจถั่วเหลือง
นี่แหละสังคูเพิ่นว่า เหลืองหมดเลยว่า สีฟ้าเขาอยากเว้าอยู่
สาคูสิเกี่ยวกันยัง สาคูกับแนวห่อ
โอ้ ข้าวนะบ่ อ๋อ
บ่
ข้าวนะบ่
นี่ใจข้าวนี่ใจ
เออ เอาใจนะ เอาสาคูเอา
เหลือง
เออ ถั่วเหลืองบ่ต้องเอามะพร้าว ก็ใส่น้ำตาลนั่นก็ได้ติ
ก็แค่หนึ่ง มาหนึ่ง หากใช้เวลาหึง หึงก็สิ อู้ สิปานใดเด้
อันนั้นมาละหนึ่งแล้วเนาะ ซื้อมาละหนึ่งโลด
มา
มาแล้วก็หนึ่ง
เออ
อันนั้นมา เฮาก็มา มาแล้วเฮาก็นึ่ง นึ่งแล้วเฮาก็
ต่อไปนี่ พอแล้ว ต่อไป พอกันตัวไทยยังไง
พอแล้ว
พอได้เบิดพอแฮง แม่ยังจ้อย
ก็ยังขนาดนั้นนะ
นี่ได้กระตุกเหลือไว้ที่
มันก็พอดีแล้วแหละอันนี้ บ่หลายดอก บ่ฮอด 100 ดอกอันนี้
ว่าพอเดี๋ยวก่อนว่ายังหลาย
ได้เป็น 10 เลยได้เฮ้ยนั่นน่ะ
นี่บ่
ฮอด
มันยังหลาย 10 นะ แถมไปตองทะลุ
สอง สี่ หก
10 ในมือข่อย
แปด เก้า ก็ได้เก้าห่อพี่น้องเอ้ย
10 ในมือข่อยยังวะ
ผ่านไปประมาณ
ครึ่งชั่วโมง โอ้ย
ผ่านไป 6 นาทีพี่น้อง ได้ 10 ห่อนี่ 6 นาทีหนึ่ง
เหนียวเถอะเด็กตุ่นเลย
เนี่ยผู้
ซ่าเลยเหรอ
เป็นน้ำยังวะ เป็นน้ำซักปูนี่บ่
น้ำขอใช้น้ำลาย น้ำพริกแล้วพอดีแล้วขอใช้น้ำ
ใครบอกให้ใส่น้ำ
ยุ่งไว้บ่ได้ห้องจ้ะ
อันนั้นอูลูกชายพี่น้อง นอนหลับแล้วพี่น้อง คนดื้อนอนหลับแล้ว คนดื้อ เขาก็คือแดดแท้บ่นี่
โอ๊ย มัดเลย มันท่าน้อยสิ โอ้ คือหูดังตะกองเนาะ แม่แปะตะปะ คนกับหูดังโด่ง เขาก็เฮ็ดดังโด่ง
ได้เฮ็ดแป๊บเดียวได้ห้าหกอันแล้ว ของป้าบุญนะ เบิ่งก็ฮู้
นิสัย
แม่นติ แม่นแท้นี่มันจะ นี่ แล้วก็ชอนแท้นี่แม่น
นี่แหละนะ
โอ้ เอาเดียว เจ้าน่ะเฮ็ดเป็นชั่วโมงหนึ่งยังก็ได้ 10 อันแล้วพี่น้อง
มันติดมือมาเลย
ของป้าบุญแล้วเฮ็ดคราวเดียว
คราวเดียวก็ยากคือกัน
คือว่าแล้วผู้หนึ่งก็เซียน ผู้หนึ่งก็สำรอง
ผู้หนึ่งเซียน ผู้หนึ่งเสียน
ผู้หนึ่งเสียน ผู้นี้เซียน มือสมัครเล่นผู้นี้นะ
มา ข้อยสิเล่าให้
ผู้นี้ก็มืออาชีพ
เต็มมือเลย
นั่นแหละยังว่ามันเปื้อน
เป็นหยังนั่นนี่วะ
เหนียว บ่มีแป้ง มีแต่ข้าวเหนียวกับสาคู
แม่น
คันเฮามีแป้งอัน
ใส่แป้งแล้วมันสิ มันบ่เหนียวปานนี้ แม่นอยู่
แป้งข้าวเจ้า แป้งสาลีมาใส่อีก
เต็มมือเต็มตีนพี่น้องเอ้ย เป็นแต่บ่อยากเนาะ
เบิดคือเก่า คัน
แซ่บคือเก่าพี่น้อง แนวมัน แนวมันอยู่แล้วนี่นะ แต่พ่อแม่เฮาเฮ็ดก็ยังเอาเปื้อนแบบนี้แหละพี่น้อง
มือเจ้ามันเต็ม
เป็นยังไง
เขาไปจับตอนนั้นเขาไปจับ
นี่ ใส่มัน ไปเฮ็ดเทีย
นี่แค่นี้เห็นบ่นะ อย่ามานะ
หลายเติบแล้วพี่น้อง ประมาณ 20 ห่อ ข้าวเดียวหนึ่ง ป้าเรามาเฮ็ดข้าวเดียวหนึ่ง ก็อยากเต็มกระซ้ำนะ
เฮ็ดงามบ่เป็น
แต่บ่งาม อย่ามัน
เฮ็ดเอาไว้แล้วพอเนาะ
เฮ็ดเอาไว้ แซ่บคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย
เฮาบ่ได้แซ่บย้อนงามเด้ แซ่บย้อนเฮาอยู่ใจมันเนาะ อยู่หวาน ความหวานก็พอ โอ้ เฮ็ดแนวนั้นบ่บาดนี้
มันเหนียว อ๋อ จับผู้เดียว
อ๋อ จับผู้เดียว เอาผู้หนึ่งห่อ
ผู้หนึ่งห่อ ผู้หนึ่งจับ
โอ้
มันเหนียวเลยเด้ ซอยกัน
กลับมาเบิ่งบาดนี้แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เสร็จเรียบร้อย ตัวบักหลายนี่ มีหยังคือเฮ็ดแนวนั้นบ่ ห่อสุดท้ายพี่น้อง ใจหลายก่อน
ข้าวเพาะนะแม่
ข้าวเข้า
ข้าวเพาะนะแม่
แต่ว่ามัน 70
80 ปลายๆ อยู่
ข้าวเพาะนะแม่นะ ตัวนี้นะ ใจหลายนี่
เธอบ่ฮอดซ้ำบางที 70 กว่าเนาะ กินแล้วบ่เลย กินรสอันใจมันนะ กินไหม นี่พี่น้อง
คือจะเพิ่นเฮ็ดได้ไรอันนี้นะจู
บักหลายนี่พี่น้องเอ้ย
ขึ้น
เดี๋ยวทานใส่เตาให้นะลูก
นี่ นี่ตัวรอด
ไปแล้วพี่น้อง ส่ำนี้แล้วพี่น้อง เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สำบายดี